ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เห็นคุยกันเรื่อง Yaesu FH912 นะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ รีวิวให้ดูว่าเท่าที่ใช้มาเนี่ยมันมีปัญหาหรือว่ามันดีไม่ดียังไงบ้างนะครับ มีเวลา 5 นาทีนะฮะ โอเค ตัวเครื่องนะครับ แข็งแรงบึกบึนนะครับ ความยาวประมาณ ไหนอ่ะ นี่วัดให้ดู ความสูงนะครับ ความสูง 11 เซน 11 เซนนะครับ ความกว้าง ประมาณ 7 เซนนะครับ หน้าจอใหญ่โตครับ มีลำโพงอยู่ตรงนี้ มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มกด keypad ตัวเลขนะครับ ฟังก์ชัน VFO MR Memory ด้านซ้ายเป็นปุ่ม PTT Push to Talk นะครับ ปุ่ม Monitor ด้านขวาเป็นช่องเสียบ ชาร์จแบต นะครับ แต่ว่าเราจะไม่มันจะไม่ได้แถมตัวชาร์จนี่มานะ มันต้องเสียบแท่น ด้านบนนะครับ เป็นสายอากาศ สายอากาศขั้ว SMA ขั้ว SMA ขั้วเกลียวนะครับ มียางอยู่กันน้ำ แล้วก็ ตรงนี้เอาไว้เสียบหูฟังนะครับ หูฟังของมันโดยเฉพาะเป็นขั้ว 3.5 นะครับ ขั้ว 3.5 มม. แต่ว่าต้องเป็นของมันนะ ใช้แบบหูฟัง iPhone เสียบไม่ได้นะครับ ปุ่ม Dial นะครับ มี 2 ชั้น ชั้นบนคือ เปิด แล้วก็ Volume นะครับ ชั้นล่างเป็น Dial เลื่อนค่าสเกลต่างๆนะครับ เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนเสียง เปลี่ยน squelch เปลี่ยนอะไรหมุนตรงนี้ ชั้นล่าง ชั้นบนเป็นเสียงและปิดนะครับ โอเค ด้านหลังเป็นคลิปกลมๆครับ คลิปกลมๆคลิปของมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่หนีบนะครับ ใส่เข้าไป แก๊ก แล้วหมุนได้นะครับ ตรงนี้ก็หนีบกับ เข็มขัดนะครับ แล้วก็หมุนได้ เวลาเอาออกก็บิดเครื่อง แก๊กแล้วก็ดึงออกนะครับ อันนี้ผมชอบมาก แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมไปเปลี่ยนมานะครับ เป็นลิเธียม metal ไม่ใช่ลิเธียมสิ เป็น ลิเธียมนะครับ ถูกต้องละลิเธียม ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ เป็นความจุ2,500 มิลลิแอมป์ hour นะครับ ของเดิมเป็น nickel metal hydride นะครับ ความจุ 1,500 1,400 นี่แหละครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะหนัก แต่พอเปลี่ยนเป็นลิเธียมปุ๊บเบาหวิวเลยครับ จะมีน้ำหนักแต่เครื่องนะครับ โอเค ข้อเสียของมันคือ มันเป็นเครื่องกันน้ำนะครับ เท่าที่ผมดูนะ มันเป็นเครื่องกันน้ำแล้วตรงไมโครโฟนเนี่ยครับ มันมีเยื่อฟิล์มบางๆอยู่นะครับ มีเยื่อฟิล์มบางๆอยู่กันน้ำเข้าไมค์เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นข้อเสียของมันคือ เวลา พูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยคู่สถานีจะได้ยินเบามากนะครับ ต้องจ่อปากใกล้ๆ แล้วก็ต้องตะโกนดังๆนะครับ แต่ก็ไม่ดังมากนะครับ ก็พอประมาณ นะครับลำโพงเสียงดังฟังชัดนะครับ พอเปิดปุ๊บ มีฟังก์ชันใส่รหัส นะครับ เนี่ยใส่รหัสผิดดับไปแล้ว เปิดใหม่ กดใส่รหัสให้ถูกต้องนะครับ เปิดปุ๊บโชว์โวลต์เหลือเท่าไหร่นะครับ มาช่องเมม เมมแล้วตั้งชื่อสถานีได้นะครับ ไปสถานีไหนตั้งชื่อไว้ได้นะครับ มา VFO ความถี่มี A กับ B ครับ เลือกได้ ช่องเมมกลับมาเมมตรงนี้นะครับ ใช้งานได้ดีครับ อันนี้ repeater แล้วแต่จะเมมอะไรนะครับ ใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดี ติดแต่ว่าเสียงพูดออกไปเบาแค่นั้นเองนะครับ โอเค อันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตลาดของบริษัทนี้นะ แค่อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆทุกท่าน ได้ทราบนะครับ เห็นหลายถามกันมาเยอะแยะ แบตเตอรี่เปิดตรงนี้ครับ <coughs> ยกขึ้นมา มีกสทช ถูกต้องจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ มีหมายเลขเครื่อง หมายเลข serial number แบตเตอรี่มีซีลยางอยู่กันน้ำ นะครับ ประมาณนี้นะครับ น่าจะตัดสินใจกันได้ ราคาเครื่องประมาณครึ่งหมื่นครับ 5,000 กว่าบาท ใช้งานได้ดีนะครับ แข็งแรงทนทานบึกบึน โอเค ขอบคุณทุกท่านครับ